ให้ได้เลยค่ะ แป้งแถมธูปไหมแถมธูปทุกออเดอร์เลยค่ะกระเป๋ามีสีเดียวค่ะ ขอบคุณนะคะลูกค้าขาหาลอตเตอรี่ได้เลยเลขนี้ โอ้ได้เลยค่ะวันนี้วันเกิดขอให้ถูกหวยขอให้ถูกฮานอยก่อนเลยกระเป๋ารหัสหนึ่งสี่ค่ะ ฮานอยวันนี้เอาไปเม็ดเดียวค่ะ ฮานอยวันนี้เอาไปเม็ดเดียวค่ะ เอาไปเม็ดเดียว รัฐบาลหนึ่งชอบตัวนี้ค่ะ ไม่ต้องแปลกใจทำไมถึงรีบให้จังเลยรีบค่ะให้ทีหลังก็หาว่าไปก๊อปเลขเขา ให้ก่อนก็บอกว่ารีบไป ไม่มีอะไรที่มันแบบ ยุติธรรมสำหรับฉัน ได้เลยค่ะใครที่งบน้อยถูกหวยกับหนูก่อนแล้วกลับมาบูชาถูกฮานอยวันนี้ก่อนอ่ะแล้วค่อยกลับมาบูชากัน โอเคไหมถูกฮานอยกับหนูก่อนถูกหวยกับหนูก่อนแล้วค่อยกลับมาบูชาคนที่แบบว่างบน้อยนะคะหนึ่งแบบว่าไม่อยากแบบขยันขยอลูกค้าว่าเฮ้ยอยากได้เลขเปล่ามึงต้องโอนตังให้กูก่อนเข้ากลุ่มก่อนนะแล้วเดี๋ยวมึงจะได้เข้ามึงจะได้เลขไม่นะลูกค้าจ๋าเงินน้อยงบน้อย ติดตามแนวทางก่อนถูกหวยกับหนูกลับมาบูชาโอเคไหมนะคะรีวิวที่หนึ่งอยากได้มากที่สุดคืออะไรรู้ป่ะหาพ่อแม่กระเป๋ารหัสหนึ่งสี่ค่ะพี่พี่อาชีพี่อาชีกระเป๋ารหัสหนึ่งสี่ หนูเอาให้พี่อาชีด้วยนะ